เปิดตัวเลย
นี่เป็นพิธี
อ๋อ
Connect กันตอนไหน
เอ่อ โหก็ประมาณก็ ปีหนึ่งปีหนึ่งเขาเรียกว่าไงอ๋อเขามาจีบหนูแม่
เออ ต้องยังไงให้รู้
เขามาจีบหนูอ่ะอันนี้เอาแบบตามตาม fact เลยนะหนูก็ไป
เออเออ เออ
search Google เหมือนกัน
อ่า
เออ
ว่าแบบ
ใคร
who are you อะไร
อ่
เออ
อย่างเงี้ย
า
ก็ ตะลึงเหมือนกัน ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบแบบ
อ่า
แบบว่า อุ๊ยทำไมดูแบบ
เออเออเออข้อมูลข้อมูลในเน็ตมันเยอะ
aggressive จังเลยเอออะไรอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ พอมาเจอกันจริง ๆ คือแบบแค่เก๊กเพราะที่หนูบอกตอนแรกว่าเฮ้ยหนูแบบไม่ได้คิดอะไร แล้วก็กดกดโพสต์ไปอะไรเงี้ย แล้วก็พอมีข่าวนี้กลับมา หนูก็รู้สึกว่าหนูก็เฉยๆนะ มันเป็นมันเป็นมันเป็นอดีตของพี่เขาอะไรเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เปิดให้ดูบอกเฮ้ย มีนี่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย แกมีนี้อะไรอย่างเงี้ย แบบแกมันมีนี่มีชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่า
เออ
เออ จบ
ก็ก็ก็เออก็คือจบ
เอออะไรเงี้ยหนูก็แบบ เออเออเออเนาะอะไรอย่างเงี้ย มีเตือนไหม จริง ๆ ช่วงแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเตือน แต่หนูก็รู้สึกว่า น่าจะมีคนเตือนเขาเหมือนกันในทางของเรา
เหรอ
อย่าคือหนูก็รู้สึกว่าอย่าคิด อย่าคิดผู้หญิงนะคะ อย่าคิดว่า อย่าคิดว่าจะมีคนเตือนเราได้อย่างเดียวทางเราก็มีคนต้องเตือนเขาเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ก็เตือนเหมือนกัน